ทำไมแต่ละร้านเขาถ่ายแต่รูปสวยๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะอยากได้รูปสวยๆแบบนี้มั่งจังเลย ถ้าอยากได้แบบนี้นะ How to Pro How to ปังมีทริคดีๆมาฝากทุกคนเช่นเคยค่ะ กับการถ่ายภาพผ่านมือถือในงบประหยัดและได้ภาพที่ดูสวยหรูดูดี และก็รับรองกับยอดขายที่ทำให้คุณปังแน่นอนค่ะ และตอนนี้ที่มันกำลังฮิตและก็ได้รับความนิยมสูงมาก นั่นก็คือการถ่ายสไตล์แนว Minimal นั่นเอง หรือว่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ กับการถ่ายแนวสไตล์ Luxury ดูหรูหราไฮโซ หรือเป็นการถ่ายสไตล์แนว portrait นะคะ ที่เราจะใช้ตัวเองเป็นแบบก็ได้ หรือว่าจะใช้เพื่อนของเรานายแบบนางแบบก็ได้นะ เป็นผู้ประกอบหรือเป็นคนถือสินค้าของเราในการถ่ายภาพด้วยได้เช่นกันค่ะ แต่ช่วงนี้เนี่ยแนวการถ่ายภาพแบบ Minimal เนี่ยมันฮิตจริงๆ มันมาแรงจริงๆค่ะรักก็เลยอยากจะนำเสนอนะคะกับแว่นตานี่แว่นตาตอนนี้เทรนด์ที่เขากำลังฮิตกันนะคะ จะเป็นแนวแบบเนิร์ดๆแบบนี้ นี่ เนิร์ดไหมถ้าฉันไม่ค่อยเนิร์ดเนาะแต่ก็ดูเนิร์ดอยู่อ่ะ something like that นะทุกคน หรือว่าอากาศว่าร้อนนะคะ แบบนี้แดดแรงๆของเราก็จะเป็นแนว summer ก็ต้องเป็นแว่นตากันแดดหรือเปล่า ก็คือดี ได้เหมือนกัน ใช่ไหมอ่ะเลิศเพราะฉะนั้นนะจ๊ะเราก็จะมาเซตการถ่ายภาพให้ดูนะคะว่าสำหรับการถ่ายแว่นตาจะเป็นยังไง โดยใช้ผ่านมือถือของเราเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวรักจะมาโชว์ step อ๋อไม่ใช่ โชว์ step ในการถ่ายรูปกันค่ะ ว่าอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ย มันจะมีความ Minimal ขนาดไหนนะคะ อันดับแรกอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเลยคือ 1ผ้าฝ้าย มูลค่าเพียงแค่ 59 บาทเท่านั้น 2. ดอกแคสเปีย มูลค่า 15 บาท ไฟ มูลค่าแค่ 118 บาทเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าบ้านใครเนี่ยนะคะ อยู่ในทำเลที่รับแสงได้ดี หรืออยู่หน้าบานกระจกใหญ่ๆ บานหน้าต่างใหญ่ๆ ก็สามารถใช้แสงสะท้อนหรือแสงธรรมชาติได้ ก็จะสวยว้าวซ่าไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ มี prop พิเศษเพิ่มเติมด้วยนั่นก็คือหนังสือเล่มใหญ่จาก Lazada University ของเราอันนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะมาเดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนแรกในการเซตกันเลยดีกว่านะคะผ้าฝ้ายที่บอกมาสักครู่นี้ เราเอามาปูพื้นก่อนเลย หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บค่ะ เราก็วางตัวสินค้าตามจุดต่างๆ ที่เรามองว่ามันเหมาะสม balance ทั้งซ้ายทั้งขวาให้ดูเข้ากัน แล้วก็เอาดอกแคสเปียนะคะ เป็นของตกแต่ง หลังจากที่วางทุกอย่าง compose เรียบร้อยสวยงามแล้ว เราก็มาสู่ process ในการถ่ายรูปกันต่อดีกว่า และเราก็มาถึงขั้นตอนการถ่ายแล้วจ้าทุกคน โดยการที่เราใช้มือถือของทุกคนเปลี่ยนเป็นโหมด portrait หรือไม่ก็เป็นโหมดบุคคลก็ได้รักแนะนำเลยเพราะมันจะเหมือนเป็นกล้องโปรเลยก็คือหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าหลังละลายนั่นเองค่ะ และมีอีกกฎที่เป็น trick ง่ายๆ อยากจะแนะนำมากเลยนะคะ ก็คือกฎ 3 ส่วนนั่นเอง เราเนี่ยตั้งตัวสินค้านะคะ ให้อยู่ใกล้กับจุดตัดของ 9 ช่องด้านในนี่ วางมุมให้แบบได้ position ที่สวยงาม แล้วก็เอา prop ด้วยนิดนึง เสร็จปุ๊บกดถ่ายจึ๊บเข้าไป แค่นี้ก็ได้รูปสวยๆมาแล้วนะคะ นี่ทุกคนดูได้เลย เป็นยังไงมันดู professional ไหมสวยงามเลิศหรูมาก หรือว่าอยากจะถ่ายแบบเซลฟี่ก็ได้นะ เซลฟี่ไปเลยจบๆ เปลี่ยนหลายๆ action คือจะใส่เต็มๆก็ได้ก็ดูมีความแบบเนิร์ดๆแบ๊วๆยิ้มได้ ยิ้มเปล่าๆแอปทำเป็นมองกล้องแอปทำเป็นเผลอแบบเผลอแอปเผลอ นี่แอปเป็นเผลอแต่ถ้ามองเธอตั้งใจนะ ซึ่งหลังจากที่ถ่ายเซลฟี่ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยนะก็สามารถที่จะชวนเพื่อนๆหรือพี่ๆหรือคนรู้จักเราเนี่ยนะมาถ่ายเป็นแบบด้วยก็ได้ เพราะว่าสำหรับสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับต่างๆข้าวของเนี่ยก็แนะนำว่าควรถ่ายกับแบบนะ ลูกค้าเนี่ยจะได้เห็นภาพมากขึ้น แล้วก็ทำให้ยอดขายหรือการ CF ของลูกค้าเนี่ยตัดสินใจได้เร็วแล้วก็ง่ายดายมากยิ่งขึ้นด้วย ไหนๆแล้วก็ให้ทุกคนดูวิธีการถ่ายรูปที่แสนจะโปรมาแล้ว เรามาต่อวิดีโอกันบ้างดีกว่า อันนี้แถมให้นิดนึงสำหรับการถ่ายวิดีโอนะคะ เราก็ใช้ขาตั้งกล้องของเรานะคะวางมือถือไว้ตรงกลางเปิดไฟให้สวยงาม แล้วก็เอาตัวดอกแคสเปียของเราเนี่ยมาประดับไอ compose ของเราดูสวย อยู่ในเฟรมแบบหรูหรา เสร็จปุ๊บเราก็เริ่มกดอัดวิดีโอกันเลยทีเดียวค่ะ หยิบแว่นขึ้นมานะ แล้วก็ส่องให้ดูว่าเนี่ย สินค้าของเราเนี่ยนะ มันหน้าตาเป็นอย่างไร จะได้ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็วางกลับไปที่เดิมจะรู้สึกถึงความเป็น Minimal เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอที่ทั้งหมดนี้นะคะล้วนแล้วแต่ตอบโจทย์ลูกค้าที่มีความรู้สึกว่าอยากจะได้สินค้าเสมือนเราไปอยู่หน้าร้าน เหมือนเราไปจับเองกับมือเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ การทำแบบนี้เนี่ยเป็นการสร้างยอดขายให้กับพวกคุณได้แน่นอน รวมถึงนะคะ การสร้างคำพูดหรือว่าการใส่คำที่เป็นกิมมิคเล็ก ๆ ดึงดูดความสนใจได้ภายใน 2 วินาที ไม่ว่าจะเป็นการส่งฟรีหรือว่าเก็บเงินปลายทางฟรีรวมถึงแคมเปญดีๆ 3.3 4.4 รวมถึงดีลดีๆนะคะของ Lazada Bonus ด้วย ห้ามพลาดเป็นขาดคุณใส่ keyword พวกนี้ไปนะ รับรองว่าภาพของคุณนะคะ จะต้องเป็นจุดดึงดูดของลูกค้า และทำให้ยอดขายของเราเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาแบบ unlimit เลยทีเดียว และนี่ก็เป็น trick ดีๆที่เราเอามาให้ทุกคนรวมถึงอยากจะแทรกอีกนิดนึงนะคะว่า Lazada ของเราเนี่ยยังสามารถให้คุณใส่รูปภาพสินค้าเนี่ยได้ถึง 8 รูปเลยทีเดียว รีบทำตามที่เราแนะนำเลยแล้วรับรองว่ายอดขายของคุณจะไม่ไหลไปไหนมันต้องไหลมาที่ร้านของเราเท่านั้นนะคะ สงสัยฉากต่อไปจะต้องเตรียมเซตฉากให้ตัวเองแล้วค่ะอ๋อว่าไงนะคะ ขอบคุณค่ะอ๋อไม่เป็นไรค่ะเกรงใจพูดอะไรก็ไม่รู้อะจริงๆก็ง่ายๆเลยนะคะก็แค่ขายของกัน Lazada แค่นั้นเอง ซ้อมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จะได้เตรียมตัวเป็นเศรษฐีในฉากนี้ เพราะว่าเราเนี่ยขายของกับ Lazada เพราะฉะนั้นทุกคนรีบตามมานะคะพ่อค้าแม่ค้าทุกคนเราจะได้มารวยรวยเฮงเฮงแล้วก็เป็นเศรษฐีด้วยกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ นอกจากที่ทุกคนจะได้ภาพนิ่ง แล้วก็ได้ภาพคลิปวิดีโอมาที่เรียบร้อยแล้ว การจะลงไปเลยเนี่ยลงไปในสินค้าเลยมันก็ดูธรรมดาเกินไป เราเป็นพ่อค้าแม่ค้า Lazada ทั้งที เราก็ต้องมีตัวช่วยดีๆ ที่ทำให้ความว้าวซ่าของสินค้าของเราเนี่ยโดดเด่นมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือตัวช่วยตัวนี้เลยค่ะกับ Lollikit Lollikit ก็คือเครื่องมือและตัวช่วยในการตกแต่งตัวคำพูดต่างๆ รายละเอียดของสินค้าเนี่ยที่ดึงดูดให้สินค้าของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น เช่นคุณอาจจะใส่เป็นคุณประโยชน์ของสินค้า หรือว่าจะใส่เป็นรายละเอียดต่างๆ ใส่ไซส์นะคะ หรือว่าเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับรูปภาพหรือว่าสินค้าของเราที่อยากจะนำเสนอให้กับลูกค้า เป็นการดึงดูดยอดขายให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย รวมถึงนะคะสำหรับข้อมูลของเขาเนี่ยนะ ง่ายนิดเดียวคือมันเป็นการเพิ่ม prop เป็นการจัดวางรายละเอียดต่างๆ เพิ่มไอเดียในหัวของเราด้วย เพราะฉะนั้นนะจ๊ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำไปปุ๊บนะ ลูกค้าต้องมา CF ร้านเราแน่นอน ต้องมากดเลย ยอดขายหลั่งไหลเข้ามาแบบทะเลทะลัก เพราะว่าเรามี Lollikit เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ และหลังจากที่เราได้มีการจัดภาพนะองค์ประกอบต่างๆที่ดูดี คลิปวิดีโอสวยๆ ภาพสวยๆ แล้วเนี่ย และเรามีเครื่องมือดีๆ อย่าง Lollikit เป็นตัวช่วยนะทำให้ร้านของเราเนี่ยดู professional มากขึ้น ดูปังมากขึ้น และดูแบบความ standard สูงมาก อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ไปศึกษาข้อมูลและไปปรับใช้กับร้านตัวเอง จะได้เพิ่มยอดขายของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สมัครเปิดร้านกับ Lazada วันนี้ รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมไปเลยกับโปรแกรมจัดส่งฟรีกับ Lazada ใน 30 วัน และสนับสนุนค่าส่งสูงสุดถึง 40 บาท กับทุกการสั่งซื้อสำเร็จกับผู้ขายตามเงื่อนไขที่กำหนด และสิทธิประโยชน์อื่นๆ อีกมากมายฝากกดติดตามด้วยนะคะ กับเทคนิคการขายจาก How to Pro How to ปัง ว่าจะมีข้อมูลดีๆมาฝากทุกคนอีก ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วย แล้ววันนี้ลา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 ซะลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Lazada.